คำถามข้อต่อไปค่ะ อาจารย์อดัมคะคำถามข้อนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็ดูมีความเป็นดราม่านิดๆหน่อยๆนะคะ อยากจะอ่านให้ฟังทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมถามว่าถ้าเราจะพูดว่าต่อหน้าและลับหลัง เธอคนเนี้ยพูดอีกอย่างหนึ่งทำตัวอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นนะคะ เธออยู่กับแฟนต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นรักแฟนของตัวเองมาก แต่พออยู่ลับหลังแฟนของเธอก็เอาเรื่องของแฟนมาพูดในทางที่ไม่ดีค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนแบบนี้ต้องพูดถึงยังไงคะอาจารย์อดัม
อดัมรู้สึกอินกับเรื่องนี้มากโอ้พูดเล่นพูดเล่น
คนรู้จักอาจารย์อดัมสักคนหนึ่งหรือเปล่าคะ
ต่อหน้าก็คือ to someone's face, I'm so nice to them to their face, but behind their back I like to talk crap about them or like to gossip about them ก็คือนินทาหรือว่าพูดในทางที่ไม่ดีนะครับเกี่ยวกับเขานะครับ
ค่ะ
behind someone's back ก็คือลับหลังนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นคำเดียวนะครับ น่าจะเป็นคำว่า two face นะครับ มีสองหน้านั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ
ค่ะ
two faced ที่เติม d นะครับ มันเป็นคุณศัพท์นะครับ
อืม
เช่น he is two faced, you are two faced, he is a two faced person อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ต้องออกเสียงด้วยนะคะ ตัวดีที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ได้แปะเฉยๆนะคะ เพราะต้องมีเสียงค่ะอาจารย์อดัม
ใช่ มันจะออกเป็นเสียง T นะครับ เพราะว่ามันคือเสียงfaced เป็นเสียง S ที่ตามด้วย D แต่ D กลายเป็น T เพราะว่า S ไม่ก้อง ก็เลยส่งผลต่อ
ค่ะ
D ให้มันไม่ก้องเหมือนกันเป็น faced นะครับ He is a two-faced person ซึ่งมันแรงนะครับ ต้องระวังในการใช้คำนี้นะครับ
ค่ะ
two-faced นะครับ
ถ้าดิฉันรู้สึกว่าอยากจะใช้คำนี้แล้วออกเสียงตัวเนี่ยรู้สึกว่าออกเสียงยากเหลือเกินแบบว่ายังด่าไม่ค่อยสะใจมีคำอื่นให้ใช้อีกไหมคะอาจารย์อดัม
ก็ถ้าเอาเมื่อกี้นะครับ เอาประโยคยาวแบบto her boyfriend's face, she is fake, she acts like she loves him ทำเป็นว่ารักเขามาก
อืม
but behind his back she acts way differently เขาทำตัวไม่เหมือนเดิมนะครับทำตัวแตกต่างจากเดิมอะไรเงี้ย she acts way differently, she talks crap behind his back อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะมีคำว่าทรยศนะครับ
อืม
ก็จะคล้ายกันนะครับ
อา
ทรยศก็จะเป็นคำว่า betray, he betrayed me
ค่ะ
หรือ he double crossed me. Double cross ก็คือทรยศเหมือนกันนะครับหรือ fake ที่อาจารย์บอกนะครับ fake ก็คือเสแสร้งนะครับ you are fake <laughs> คุณปลอมนะครับก็คือทัศนคติของคุณหรือว่านิสัยของคุณมันปลอมมัน fake มันเสแสร้งนะครับก็แรงนะครับเราต้องแบบไม่พูดกับคนที่เราไม่สนิทหรือว่าต้องพูดลับหลังนั่นแหละนะฮะ
อื ม ค่ะ <laughs> กำลังบอกคุณผู้ชมให้หัดให้รู้จักพูดลับหลังใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
หรืออ่ะคำที่อาจจะเพราะที่สุดนะครับก็จะเป็นคำว่า
ค่ะ
insincere ก็คือไม่จริงใจนะครับ
อาอันนี้ด่าแบบรู้สึกเหมือนกับว่าด่าแบบผู้ดีนิดหนึ่งด่าแล้วอาจจะไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไร
ใช่ I think you're very insincere, very insincere นะฮะเพราะว่า sincere ก็คือจริงใจนั่นแหละ
ก็ยังดีนะคะ
She is a very sincere person เป็นคนที่จริงใจมาก ๆ นะครับ แต่ถ้าเหมือนสุดจริงนะครับ
ค่ะ
เหมือนใครบางคน
ดิฉันเลือกคนที่เราจะจริงใจด้วยค่ะอาจารย์อดัมบางคนก็จริงใจบางคนก็ไม่จริงใจ
<laughs> Very insincere, very insincere.
เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมก็ถามมานะคะ แล้วเราก็ได้ให้คลังคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ครั้งต่อไปถ้าไปเจอชาวต่างชาติที่ทำตัวคล้ายๆ อย่างเงี้ยค่ะ หน้าอย่างหลังอย่าง ก็สามารถที่จะมีคำภาษาอังกฤษไปพูดกับฝรั่งคนนั้นได้แล้วค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ